สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นหนี้บัตรเครดิตนะครับ บัตรเครดิตมีอายุความ 2 ปีนะครับ ให้นับจากวันที่เรา ชำระครั้งสุดท้าย หรือว่าวันที่ใช้บัตรครั้งสุดท้ายอันไหนหลังสุดครับ นับไปเลยครับ 2 ปี ก็ ถือว่าหมดอายุความ แต่ถามว่า ถ้าหมดอายุความแล้วเจ้าหนี้ก็จะฟ้องคดีเราได้ไหมก็ฟ้องได้ครับ ถ้าเกิดเขาฟ้องแล้วเราไม่ไปสู้คดีเนี่ย ศาลก็จะตัดสินให้เราเป็นหนี้เหมือนเดิมครับ ก็ เราก็ต้องชำระหนี้ตามคำพิพากษาของศาล แต่ถ้าเกิดเราไปสู้คดีแล้วเนี่ยศาลก็จะ ตัดสิน ยกฟ้อง เพราะว่าสิทธิ์ในการฟ้องคดีมันได้ขาดอายุความไปแล้ว เจ้าหนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์มาใช้กฎหมายบังคับเราให้ชำระหนี้ได้แล้ว แต่เขาก็อาจจะโทรมาทวงเราเพราะว่า หนี้มันไม่ได้หายไปหนี้ก็ยังคงอยู่เพียงแต่เจ้าหนี้จะใช้สิทธิ์ทางศาลไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดหัวใจกดคอมเมนต์ กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม